แสดงว่าเป็นยังไงคะ แสดงว่าเป็นเรื่องแปลกใช่ไหม อ่าในความรู้สึกของ ของพระนางพระนางก็แปลกใจว่าทำไมฝันอย่างนี้นะคะ ในขณะที่ ช้างเดินเวียนรอบสามรอบแล้วก็ ส่ง ดอกบัวให้ นะคะหลังจากนั้น พระองค์ก็เป็นไง ก็ไปเล่าให้พระเจ้าสุทโธทนะพระสวามีก็เลยให้ให้ใครล่ะให้โหรทำนายบอกว่าเด็กที่จะมาเกิดนั้นเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการสูง ต่อมาพระนางสิริมหามายาใกล้คลอดแล้วก็เลยขออนุญาตพระเจ้า สุทโธทนะเนี่ยเดินทางกลับไปยังบ้าน บ้านเมืองของตนเองก็คือกรุงเทวหะนะคะในระหว่างทางนั้น เรียกว่าสวนลุมพินีเป็นเป็นป่าไม้นะคะเป็นป่าสมัยนั้นนะก็เดินทางก็ใช้วิธีเดินเท้า ไม่ได้มีรถแบบปัจจุบันนะดังนั้นเดินทางก็เป็นไงคะเดินในป่า แต่ว่า ก็มีขบวนขบวนของพระมหากษัตริย์นะคะ ในที่สุดพระนางก็เจ็บพระครรภ์แล้วก็ประสูติพระโอรส ขณะที่ประสูตินั้นนะคะ ประสูติในท่ายืนแล้วก็มือเป็นไงคะจับกิ่งต้นสาละไว้ พระพุทธเจ้าประสูติมานะตอนนั้นเป็นเจ้าชายตัวน้อยๆประสูติออกมานี่เด็กๆส่วนใหญ่แล้วเดินได้ไหมลูก จริงๆแล้วเด็กจะเดินได้ไหม ไม่ได้แต่พระองค์เนี่ยประสูติมาเนี่ยสามารถจะเดินได้เจ็ดก้าวแล้วก็ในขณะที่เดินพระบาทก็คือเท้าเนี่ยก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับ แสดงว่าเป็นยังไงเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการสูงใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆสงสัยแล้ว นะคะอ้าวต้นสาระปัจจุบันนี้เราจะพบเจอต้นสาระตามวัดนะคุณครูเห็นหลายๆหลายๆที่แล้วที่วัดเนี่ยก็จะปลูกต้นสาระนี่ก็เป็นต้นที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็คือเป็นต้นไม้ที่ ที่พระนางสิริมหามายาเนี่ยจับ กิ่งตอนที่ประสูติพระพุทธเจ้านี่ก็มาให้ดูดอกสวยนะคะใครเคยเห็นแล้ว ใครเคยเห็นบ้างเนี่ยอ๋อมีหลายคนยกมือนะคะ เอาละคราวนี้ลองมาฝึกอ่านเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสประเทศอินเดียนะคะเรื่องราวเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูสไลด์ไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราค่อยดู เจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้ห้าวันนะคะพระบิดาให้ทำพิธีเฉลิมพระนาม โดยเชิญพราหมณ์มาทำพิธีตั้งพระนามให้ว่าพระสิทธัตถะ สิทธัตถะแปลว่าอะไรเด็กๆทราบไหม แปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา นะคะ พระสิทธัตถะแปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา เห็นไหมตั้งชื่อเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาอะไรก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ เมื่อพระองค์ประสูติได้เจ็ดวันพระมารดาก็สิ้นพระชน หลังจากที่ห้าวันตั้งพระนามเรียบร้อยพระนางสิริมหามายาก็เป็นไงคะทรงประชวรแล้วก็สิ้นพระชนก็คือตาย ได้เจ็ดวันนะคะพระมารดาก็สิ้นพระชนก็คือตาย นี่ก็เป็นพิธีอะไรลูกตั้งพระนามนะ ก็เป็นภาพวาดที่เอามาฝากเด็กๆนะเป็นภาพวาดที่เขาเป็นไงล่ะจำลองภาพขึ้นมาให้เห็นว่าในสมัยนั้นนะคะการแต่งกายของชาวอินเดียเป็นอย่างไรพราหมณ์พราหมณ์แต่งชุดสีอะไรคะ สีขาวนะคะพราหมณ์ที่มาตั้งชื่อเนี่ย ก็มากันมากมายแต่ว่ามีมีผู้ที่ทำนายหลายๆหลายๆท่านนะคะทำนายหลายๆอย่าง บาง พราหมณ์บางองค์ก็บอกว่าจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต พราหมณ์บางท่านก็บอกว่าจะเป็นผู้นำศาสนาพุทธ จะเป็นผู้ที่ นำมาซึ่ง ศาสนาพุทธและก็สามารถจะเผยแผ่ไปทั่ว นะคะ ทั่วประเทศทั่วทวีป พระองค์มีพระชนมายุได้เจ็ดปีพระเจ้าสุทโธทนะนะคะช่วงนั้นเป็นไงอายุเจ็ดขวบแล้วเจ็ดขวบก็คือเจ็ดปีวัยก็เป็นไงวัยใกล้ๆกับพวกเรานี่แหละในวัยนี้แหละนะคะพระเจ้าสุทโธทนะเสด็จไปทรงกระทำพิธีแรกนาขวัญและโปรดให้พระองค์ตามเสด็จไปด้วย เริ่มแรกเลยนะตอนแรกๆก็เป็นเด็กๆที่มีอะไรล่ะ ที่มีจิตใจเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นเมตตาต่อสัตว์นะคะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดีงาม ในวันนั้นวันที่พระเจ้าสุทโธทนะเป็นไงคะลูก เสด็จ ทำพิธีแรกนาขวัญ เจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่ใต้ต้นหว้าเพียงลำพังพระองค์เสด็จด้วยนะคะพระองค์ก็นั่งประทับนั่งขัดสมาธิก็คือนั่งท่าสมาธินั่นเองกำหนดจิตให้ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจเข้าออกจนได้สมาธิ เรียกว่าสมาธิขั้นปฐมญาณ นะ พิธีแรกนาขวัญสมัยนั้นก็เป็นไงคะก็คือไถนา เห็นไหมกษัตริย์ก็ยังออกไปไถนาเป็นการเริ่มฤดูอะไรฤดูฝนนะคะ ก็จะ เป็นการ ส่งเสริมปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราก็มีพิธีแรกนาขวัญ วันที่ วันที่วันพืชมงคลปีนี้ก็เดือนพฤษภาคมนะคะนี่ก็เป็น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา นะคะอ้าวเจ้าชายสิทธัตถะก็นั่งอยู่ใต้ต้นหว้า นั่งสมาธินั่งไปก็เป็นไงคะมีสมาธิ นิ่ง จิตนิ่ง เห็นไหม นี่ก็คืออะไรคะ เบื้องต้นของการฝึกสมาธิขั้นปฐมญาณข้างบนนั้นเด็กๆมองที่ว่าในบนภาพนั้นเป็นอะไรคะ เป็นเหล่าเทวดาทั้งหลายที่มา ที่มาแซ่ซ้องสรรเสริญว่าเอ๊ะ ขนาดเด็ก อายุเจ็ดขวบแต่ก็ฝึกสมาธิตรงได้ขั้น ที่ดี เห็นไหมเด็กๆเนี่ยก็จะไปวิ่งเล่นนะธรรมชาติของเด็กๆจะไปวิ่งเล่น ใช่ไหมคะจะไม่อยู่กับที่แต่นี่พระองค์ไม่ได้ไปวิ่งเล่นแต่กลับมานั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นหว้า แล้วก็เห็นเห็นอะไรล่ะธรรมชาติของชีวิต เห็น งู กิน แมลง แล้วก็มีเหยี่ยวมากินงู เป็นวัฏจักรของอะไรล่ะ ก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ชีวิตนี้ มีอะไรมากมายที่ที่จะต้องศึกษานะคะพระองค์เจริญวัยตามสมควรเอาลองฝึกอ่านกันดีกว่านะคะตอนนี้น่าจะอ่านได้แล้วบางคำอ่านยากครูก็เลยเล่าไป อ่านพร้อมกันลูกพระองค์เจริญวัยตามสมควร
พระองค์เจริญวัยตามสมควร
พระบิดา
พระบิดาส่งไปเรียนในสำนักของครู
สำนัก ชื่อ วิศวามิตร
วิศวามิตรทรงศึกษา
ศิลปะ
ปะ
ศาสตร์สิบแปดวิชา
สิบแปดวิชา
ด้วยความฉลาด ปราดเปรื่อง
เรื่อง
เห็นไหมคะพระองค์นั้นมีมีอะไรล่ะก็เรียกว่า มีปัญญามีปัญญาเฉียบแหลมมีความฉลาดนะคะไปเรียนตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ เรียนอยู่ สิบแปดวิชาเยอะไหมสิบแปดวิชานี่เยอะไหมคะ เยอะนะคะศิลปศาสตร์ต่างๆเรียนได้หมด จนจบจนอายุ จนสำเร็จการศึกษาเอาอ่านต่อ
จงสำเร็จการศึกษ เมื่อพระชน
มายุ เพียงสิบหกพรรษา
พรรษา เท่านั้นพระองค์มีความกล้าหาญสุภาพอ่อนโยนและมีเมตตา
เห็นไหมคะ ในขณะที่อายุ น้อยแต่ว่าเรียนจนจบจนถึงอายุสิบหกพรรษาก็คือสิบหกปีนะคะ นอกจากนั้นได้เห็นว่ามีพระอุปนิสัยมีความกล้าหาญสุภาพอ่อนโยนและก็มีเมตตาต่อผู้อื่น นะคะ อ่านต่อพุทธประวัติ
พุทธประวัติเป็นประวัติ
ของพระพุทธเจ้า
พระเจ้า
ซึ่ง
เป็น
ศาสดา
ของพระพุทธศาสนา พระองค์ได้ออก
ผนวด
ผนวดจน
ตรัสรู้
ตรัสรู้แล้วนำธรรมะ
มาเผยแผ่นะคะ ทำให้เราเนี่ยต้องมาศึกษาพุทธประวัติพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนานะคะพระองค์ได้ออกผนวดจนตรัสรู้แล้วก็นำธรรมะ มาเผยแผ่ให้กับ นะคะประชาชน ทั่วๆไป คำสอนมีอะไรบ้างเรามาจดจำดูซิคำสอนมีอะไรบ้างคะที่เรายึดถือ คำสั่งสอน
พระพุทธเจ้าที่สำคัญคือโอวาทสามได้แก่หนึ่ง การ สาม การทำจิตใจ ให้ผ่องใส บริสุทธิ์
ผู้ชายอ่านได้หรือเปล่า อ่านได้ไหมคะ หลายคนยังอ่านไม่คล่องนะคะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สำคัญก็คือโอวาทสามเราเรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนามีด้วยกันสามข้อนะคะได้แก่ข้อที่หนึ่งการไม่ทำความชั่ว เห็นไหมสอนให้เราไม่ทำความชั่ว ข้อที่สอง การทำความดีนะคะข้อที่สามการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เราเรียนมาเราปฏิบัติในชีวิตประจำวันเราการไม่ทำความชั่วเช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้างโลกการไม่ทำความชั่ว อ้าวไหนใครตอบให้คุณครูได้บ้างอ่ะผู้ชายการไม่ทำความชั่วเช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่อะไรคะ ไม่เกเรเพื่อนอ่าได้ไม่เกเรเพื่อนทำให้เราเมื่อเราเกเรเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ไม่รักใช่ไหมเพื่อนก็ไม่ชอบ